ไป
สวยมันอ้วนน่ะ ขับยาก ไปขับค่อยๆเดี๋ยวอีสานแห่งเต็มรถเลี้ยวบ่ได้
เอาอีสากมาสั่น ว่าอะไรเบิ่งนะเอา
เออยืนขึ้นยืนขึ้น
บักเหนียวเอาบักเหนียวบักเหนียวมาแล้วบักเหนียวมาแล้ว บักเหนียวมาแล้วเอาคนละเครื่องทางเร็ว เหนียวอยากขี่เหนียวอยากขี่ เหนียวขี่น้ำแน่
ได้ละมันเดี๋ยวมาเร็ว
นี่
มาเร็ว
เอาอีสากเอาอีสวยลง
สวยไป
เออลงมาลงมาลงมา สวยได้ขี่หน่อยๆนึง ไป บ่ต้องขับไว้เด้อ เดี๋ยวมันสิตกรถ เกิดอุบัติเหตุ ว้าย บักบัด <laughs> บัด
แม่เรียกหาแม่
เออมันบอกว่าอย่าขับไว้ บาดอย่าสิ่งบาดมันว่า บาดอย่าสิ่งบาด ไอ้บาด
แบะ พอแล้วป่ะพอ กลัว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 
ใครจะขึ้นใครจะขึ้นลูก
มาใครจะขึ้น
เอา สวยยังไม่ยอม
สวยมาเร็วมาขึ้นมา มาขึ้นดีๆ ไปแม่ผู้ใดอยู่นี่นี่
เหนียว
เหนียว
เหนียวออกมาเหนียวออกมาลูก
เหนียวไป เหนียว
เหนียวเอ้ย <laughs> ขับไปเลยขับไปเลยมันเบิ้งหัวมันเนี่ยล่ะ
เอาสัว
เหนียวเหนียวหัวออกมาลูก
เหนียวหัวออกเร็ว
ไปเบิ้ง เอาเพื่อนนี่
โอ้ย
บ่แมนหน่อย แม่มันเอาขาทับหัวมันไว้มันก็ออกบ่ได้
อ้วนจะขี่เหรอลูก
อุ้ยอ้วน อ้วนขอขี่
มาเหนียวมา
อ้วน
อีกสักรอบมา
อ้วนยอมแพ้นางเฝ้าเลยว่ะลิตุนเนาะ
อ้วนถ้าหนูย้อนเวลาไปสัก2 ปีขี่ได้อยู่
เอา เอา
โอ้ยบักฮานี่ ขี้มูกก็เลย เขาตา
เบิ่งมันเห็ดเบิ่งความขี้คร้านของมัน
เออ ฟ้ามึงหัวจากเด้
เอาเลยเอาเลย เอาเลย อย่าขับไว้
ชนอ้วนนะชนอ้วน
โอ้ยเนาะแกล้งลูกกูเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งความดื้อของมัน
ชนอ้วนกันนะ
เบิ่งความดื้อของมันมันยังมาลุกเลย ถามอาการมันสิลูกมันเหนื่อยไหม มันอยากลงหรือยัง
อยากลงหรือยัง
ให้อ้วนขี่มั่งลูก เหนียวให้อ้วนขี่มั่งลูก โอ้ยจะแมน นอนกระได ลงหรือยัง โคตรเนาะ
ตาย
เอาตายแล้ว ไปเบิ่งตายอีหลีบ่ เอา หัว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 
ตาย
หัว พอแล้วลูกพอละลงมาลงมาเอาคือเป็นสั้น
ลงลง
มาลงมาลงมา พอ พอละพอละ
ลงเลย
มาลูกมา เร็ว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 
<laughs> ตาย
เอา ลงมา
ลงลงลง เหนียว
เพื่อนนี่แม่
อ่อนเตะๆอยู่ มันเมารถบ่แม่
เมารถบ่ เว้ย
เอ้ย
ส่งสิรับอีหลีไว้ โอ้มอน
โอ้ยคน ขอมือก่อนขอมือขอบคุณหรือยัง
ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณหรือยัง
ขอบคุณครับก่อนเร็วๆขอบคุณครับเออขอบคุณครับ
ขอบคุณหรือยัง นั่งลง นั่งลง ขอบคุณครับก่อน เป็นไรล่ะ
ยกกะกี่ขั้นกี่ขั้นยกขนาดเออ
ยกกับขี้ข้าน ขอบคุณครับดีๆก่อน ดีๆดีๆ
ดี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 เอาใหม่เอาใหม่ขอบคุณครับดีดี
ดีๆเลย ดีๆ
เร็วๆครับครับก่อนลูก
ดีๆดีๆก่อนเร็วๆนะ
ครับเร็วๆ โอ้ยจะเป็นกี่ขั้นยกคัก
<laughs>
โอเค bye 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 ก่อนลูก
บ๊ายบาย อ่ะ
ตายเลย